เพชรสยามปะทะกับริวกิ วันเนี่ยนะชอบเอามวยต่างสไตล์เนี่ยมาสู้กัน ซึ่งผมคิดว่าเป็นเสน่ห์ที่ หาดูในรายการอื่นยาก ปกติ สไตล์แบบนี้มันจะต้องเจอใน Rise ใน เค วัน หรือว่าในพวก Glory หรือไม่ก็ ยู เอฟ ซี ไปเลย ก็คือคนละสไตล์เนี่ยมาสู้กัน ซึ่งโดยปกติในไทยจะไม่มี แต่ตั้งแต่มีวันเนี่ยผมต้องยอมรับว่า แทบจะไม่ดู เค วัน หรือว่า Glory เลยทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยแบบเป็นแฟนตัวยงพวก Glory พวก เค วัน พวก Rise เพราะว่าผมชอบดูสไตล์ที่มันต่างกันเนี่ยสู้กัน ทีนี้เพชรสยามกับริวกิ เพชรสยามเป็นมวยเข่าและเตะหนัก ผมคิดว่าเรื่องพลังการเตะเนี่ยเพชรสยาม น่าสนใจนะ ส่วนริวกิก็จะมีความคล่องแคล่ว แต่ว่า ผมเคยเห็นเขาโดนยกสุดท้ายของจำไม่ได้แล้วว่าเขาต่อยกับใครไอ้ยกหนึ่งยกสองเนี่ยดูเขาทำได้ดี แต่เมื่อยกสุดท้ายคู่ต่อสู้วางแผนมาเพื่อเข้าประชิดเพื่อบีบเนี่ย ริวกิเหมือนเอาไม่ทันว่ะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าริวกินั้นถึงแม้จะมีฝีมือดี แต่ มีปัญหานะเวลาโดนจี้เร็ว หรืออีกฝ่ายเดินบวกแบบเหมือนยกสุดท้ายในวันนั้นน่ะเขาต่อยในรู้สึกจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอส เพราะฉะนั้นคู่นี้ต้องดูที่เพชรสยามอีกทีหนึ่งว่าจะมาวางรูปเกมแบบไหนด้วย ผมพอที่จะคาดการรูปเกมออกมาได้แล้ว แล้วก็คิดว่าพอที่จะปฏิกืดออกมาได้ว่าใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะ สมัครติดตามช่องผมที่หน้าโปรไฟล์เพื่อดูคลิปการวิเคราะห์ และผลสรุปของการปฏิกืดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ